เอาประตูไม่ปิด มันไม่
กี่ดอกอ่ะ
เก้าเก้า
ดอกนี้ไม่ติด
ไปอีกบ้านหนึ่งแล้ว
บ้านดี
ไม่ใช่บ้าน
ประธานเนี่ย
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้ว อิเมหิสักการเรหิ ตังภควันตังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ แสดงไว้ดีแล้วอิเมหิสักการเรหิตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ด้วยเครื่องสักการะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆหมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟังของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วอิเมหิสักการเรหิตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาซึ่งหมู่พระสงฆ์ข้าเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สะ
ทังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัม
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิติตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปฏิสหัมปติกัตอัญชลีอันทิวรังอายาจทาสันติทะสัตตาปรัชกชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิตังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมพุทธัสสะ อวิชชาปัจจยสังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณวิญญาณปัจจย นามรูปนาเวทนาปัจจยาปตุกขันธาสสติอวิชยตเววะเสสวิราคนิโรธาสังขารนิโรธาปัสสนิโรธาปัสสชาตินิโรธชาตินิโรธาชรามรณังโสกปริเทวตุกตวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิกตปัจจโยอวิกตปัจจโยสุโขสเป
ตังสุทะมังคลัง วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายาปริตังสุทะ
ปริตวานเมตังสเมตาภาทัน ตาระเตชะกะเมตรุวนาคาเนเคหวตุมหิเค เต ภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิส
มาวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาราสปัสสาวินิโมจยันโตปะเปสิเกมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกเตปันตวินโยจะสุเสสิโต สุภาสิตันเตสัมมังคลมุตตมะ
วานากาตมุตรังอิวกา
วินิยาตินจายโตจวัจนังจนกาย ยนโรสปัญโย จิยันโตโพธิยา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เดี๋ยวว่าตามนะครับ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาโต อัมมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงโปรดรับ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ซึ่งมีมารดาบิดา ปู่ย่าตายาย ผู้มีพระคุณทั้งหลายทุกๆท่าน และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ให้แก่นายแคล้วคล่องแคล่ว นายเอกชัยจันทร์ส่งแสง ขอดวงวิญญาณของทั้งสองท่าน จงมารับส่วนบุญส่วนกุศล ที่ลูกๆหลานๆอุทิศให้แล้วในวันนี้ เพื่อนำไปเสวยความสุข ในสัมปรายภพเบื้องหน้าต่อไป หากว่าดวงวิญญาณของทั้งสองท่าน ไปตกอยู่ในที่ทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าเสวยความสุขอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอกุศลผลบุญนี้ ให้ถึงแก่องค์เทวดา ที่ปกปักรักษาตัวข้าพเจ้า พระภูมิเจ้าที่ เจ้าที่เจ้าทาง ที่ตัวข้าพเจ้าอาศัยอยู่ และที่บ้านหลังนี้ด้วย เจ้ากรรมนายเวร เจ้าโรคโรคา สัมภเวสี และสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลาย ขอจงมารับส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำแล้วในวันนี้ แล้วจงไปเสวยความสุข ตามคติวิสัย ในภพภูมินั้นๆ ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ครับ
เอาถือน้ำถือน้ำเราว่าตามนะถือน้ำเราว่าตามอ่าถือน้ำเราว่าตามก่อนนะเรานึกถึงสองคนนี้ก่อนนะเราให้คนอื่น อิทังเม ยาตินัง โหตุ สุขิตา โหตุ ยาตโย ข้าพเจ้า ขออุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ให้ถึง ให้ถึงใครนะเอายะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุบังกิปเมวะสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยตามณิโชติระโส ยะตัง
สุปิติโย
วิวัจจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวะนิจังวุตตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
สัตวะสาจาโยจะเจียวสิทธิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสเท
เลขศูนย์เจ็ดสาม สี่เก้า ศูนย์เจ็ดสามสี่เก้า
มันไปบุญใดไม่มีผู้พอจะฟังภูมิแก่เจ้ารัตสมิงที่เมื่อสังคมปวิสเลจันตติอัตตนิเยโทปะตังสัมมาตัมสัมมุพุทธัสสะนะมิจิตังปุริจิตังอาคายิปริเตหนติติโต เมติปิโสวิเศษอิเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธสังโฆอิอิโสตังพุทธเสติอิพุทธังรักขังธรรมังรักขังสังฆังรักษานะโมพุทธัง นะ อ่าโชคดีปีใหม่ทุกคนนะวันที่สองเลยพรุ่งนี้ใครซื้อหวยถูกนะ
อ่าสาธุ
อาจารย์ถูกแล้วไหมวันนี้
อ๋อ
ถูกแล้วไหมวัน
ฮะ